มามามา
เฮ้ยน่ารักแน่เลย
อุ้ย
อ๋อแต่คนอื่นก็ยังเล่น เอ็ม วี อยู่
อ่ะมามา
ว้าย เอาสิเอาสิ
อุ้ย
โอ้ยนี่ไง
หุ่นทดลอง
เฮ้ยผมยาว
อุ้ยโปเกมผมยาวเหรอ
ใช่
อุ้ย
อุ้ยไม่คุ้นเลย
อุ้ยผมยาวน่ารัก
อุ้ยน่ารักจังเลยเอิร์ธ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอผิดหัวน่ารักมากขอกินแอปเปิ้ลอ่ะ
สดใสจัง เอ็ม วี อ่ะ
โตโต้น่า
โอ้ยเสื้อตัวนี้
นะนี่หว่า
ขออุ้มได้ปะ
ดูดิ
น่ารักอ่ะ
คนนี้
อ๋อไอ้น้องที่เรียนอยู่
ใช่ใช่คนนั้น
เอ็ม วี มันสดใสมากเลย
เออสีแบบสดใสมากอ่ะ
ลงไปคุณภาพอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะโต
อ่ะมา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  รักรักการคิดถึงรักมันเป็นไปไม่ได้ ต้องเช่ากับซูด ใช้ไม่ได้
จะแบบ
แต่เธออะไร ไอ้กล้า
เก่งว่ะ
เฮ้ยทำได้มันยาวเหรอ
ป้าแก่ต่อมาลูก
มาแก่น้องมาแล้วครับ
น่ารักน่ารักเลยเขาร้องแค่สี่คนใช่ปะ
ใช่
เซอร์ไพรส์มากเสียงของ
อ่ะเดี๋ยวไปซื้อกินบ้าง
ไอ้สี่คนนี้ที่มันอยู่ในแก๊ง
ใช่ใช่
ใช่
แต่ว่า
กิจไม่มีกิจคนเดียว
กิจเป็นเชียร์ไง
เป็นประธานเชียร์
ที่เหลืออยู่อันนี้ปะดนตรี
ใช่ดู
เออ
แล้วเอามาประกบมาทำไม
น่ารักมากน่ารัก
<laughs>
ดูหัวดิ
หัวเด็กเลยอ่ะ
เอ็มวีสดใสมากเลยว้ายอุ้ยยาว
โปเกตน่ารัก
ได้อ่ะ
โอเคน่ารักอ่ะ
เฮ้ยโปเกตน่ารัก
อ้าว
อ้าวฉันเราไปอย่างนี้เลย
ไม่แล้วสองคนกลายเป็นหมาตัวเดียว
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวต้องผสมใหม่ต้องผสมแก้ปะผสมผิดไง
อุ้ยน่ารักอ่ะ โตโต้ น่ารักเกินป่ะ
คือแบบในในเรื่องอ่ะกับตัวเนี้ยมัน character ต่างกันมากเลยเนี่ยมัน
ใช่ใช่
มาก
นี่ไงกลับมาแล้ว
เออเออ
โหแอลมอนอ่ะ เชี่ย
ผมยาวน้องน่ารักมากอ่ะ กำลังพูดเลยว่าอยากเห็นน้องตอนผมยาว
ไอ้แอลมอนเคยพูดว่าโปเกตผมยาวแล้วหล่อมาก
อุ้ย
โอ้โห โอ้โหไม่คุ้น
น่ารัก
ยาว
น่ารักมาก
แล้วหล่อแล้ว
หนูยังเด็กอยู่นะลูก
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยน่ารักโปเกน่ารักมาก
ดีขึ้นไหม
น่ารักอ่ะ
ผมยาวเนอะ
น่ารัก
โอ้ยโอ้ยนั่ง
แกแต่ว่าแบบพอผมยาวแล้วแอบจำไม่ได้อ่ะ
น่ารักว่ะ
นี่ไปเอกไปเอกได้เลยอ่ะ
โตมาไม่ธรรมดา
ไอ้พวกนี้โตมาแม่งน่ารัก
พรุ่งนี้ให้ประมาณ สามสี่ ปี
ตัวมาคุณภาพอ่ะ
คือแบบเลิศอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยโอเคน่ารักอ่ะ
น่ารักมากอ่ะ
อ่ะปักปักปักโอเค
เดี๋ยวคืนนี้ดูอีกร้อยรอบ
อ่ะปักโอเค
พูดจริง
ไอ้น้องนั่นในเรื่องมันที่มันชอบเล่นขี้แงป่ะที่มันป่วยบ่อยอ่ะ
ใช่ น้องมิก
น้องมิก
ที่ป่วยบ่อย
แต่ตอนนี้เขาไม่ป่วยแล้วนะเขาเก่งมาก
แต่ตอนเขาจีบพี่เลยนะจีบพี่โอม
พี่ โอ้ยเรากรีดตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปตั้งใจดู
น่ารักว่ะไอ้พวกบ้า
จริง
ป้าแก่ก็รักหนูลูก หนูรักป้าแก่รักป้าแก่ก็รักหนู
โอเคได้อยู่ผมยาวแล้วน่ารัก